ชื่อนะครับธนิเศรษฐ์และคุณพิมพ์ชื่อสิทธิ์นะครับ วันนี้มาเรียนสไลด์คิ้วกับครูแยมนะครับ ก็ พูดถึงว่า
ครูแยมสอนเป็นยังไงบ้างอะครับ
สอนดีมากครับ ก็ไล่ไล่ทางด้านทฤษฎีก่อนก็คือว่าเวลาสไลด์คิ้วเนี่ยคิ้วจะต้องมีมิติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องสอนหลักการที่เป็น
ครับ
ทฤษฎีแล้วเสร็จแล้วก็มาฝึกปฏิบัติ
ครับ
แล้วเวลาฝึกปฏิบัติคุณครูก็จะมา recheck ให้ว่าการปฏิบัติเราถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นการจับไม่ว่าการผสมสีแล้วก็การลงน้ำหนักของสีด้วย
ครับ
ซึ่งสอนได้ดีและละเอียดมากๆ
อ่าแล้วทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
เอ่อจากเพื่อนครับเพราะว่าเพื่อนแนะนำมาแล้วก็มาเรียนคือเรียนจบไปแล้วสามเดือนแล้วก็ไม่ว่างก็เลยกลับมา คือสถาบันสามารถเวลาเรียนเสร็จแล้วเนี่ยสามารถกลับมา
ครับ
ฝึกแล้วก็มาลงเพิ่มได้ครับโดยไม่เสียตังค์ครับ
ครับอ่าอยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนครับ
คือจะบอกว่าที่นี่คือที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับคือที่หนึ่งของการสไลด์คิ้วการสักลายเส้นสามมิติเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสอยากได้เรียนอยากได้มีโอกาสในการทำอาชีพเพิ่มเติมก็มาเรียนที่นี่ได้ครับแล้วก็อาจารย์
ครับสำ ฮะ
อาจารย์น่ารักทุกท่านครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ